อ่ะนะคะมาค่ะ มาต่อกันที่
ต่อกัน
EP ที่2นะคะสำหรับโกสนตัวนี้เป็นเซตลูกไม้นะคะ โอ้สีแบบ แม่ค้าใจจะวายเพราะว่าสวยมากนะคะ
สวยมาก
สวยเลิศมากนะคะ EP นี้ก็เป็น โกสนโปรโมชั่น EP 2นะคะคลิปแจ้งโปรโมชั่นคลิปแรกไปแล้วนะคะ คลิปที่2ก็ขอแจ้งอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือโปรโมชั่นนะคะ2กระถางขึ้นไปกิฟส่งให้ฟรีนะคะเนาะปลายทางนะคะ บวกเพิ่ม50 บาทนะคะ ปกติบวกเพิ่ม80 บาทนะคะ โปรโมชั่นเด็ดโปรโมชั่นที่2แล้วก็โปรโมชั่นที่3นะคะ ซื้อครบ5กระถางแถมฟรี1กระถางนะคะ
มา
อ่ะ
เริ่มกันที่ลูกไม้
ลูกไม้สีชมพูหวานๆแบบนี้นะคะ
ลดราคาจาก450นะคะ
450 วันนี้ไม่ขายนะคะ
เอาไป 350 บาททับ1
350 บาทนะคะ3กระถาง 1,000 บาทนะคะ
ใช่ค่ะ350 บาททับ1นะคะ
ชอบกระถางไหนนะคะ จดเบอร์ไว้
350 บาททับ2
บอกเบอร์นะคะ ลูกไม้กระถางที่2นะคะ จดเบอร์ไว้นะคะ เมื่อกี้ลูกไม้ต้นที่1อันนี้ลูกไม้ต้นที่2นะคะ แล้วก็โทรมานะคะ
อันนี้จะเป็นใบยาวสะโพกกว้างนะคะ
บอกว่าลูกไม้คลิป2ต้นที่2ลูกไม้คลิป2ต้นที่3อย่างเงี้ยนะคะ
ใช่
บอกกิ๊บอย่างนี้เลย
ค่ะ
แล้วก็ สะดวกแคปหน้าจอก็แคปหน้าจอมาได้นะคะ
ตัวนี้ทานทองนะคะ ผสมอยู่ในลูกไม้นะคะทานทอง
ทานทองนะคะ เป็นโกศลที่ไม่มีจำนวนนะคะเนาะ
อันนี้ให้ไป ใช่ค่ะ จำนวนน้อยนะคะให้ไป 280 บาท
ใช่ 280 บาทนะคะสำหรับทานทองนะคะ
ลดราคาจาก350นะคะ ต่อมาตัวนี้ ลูกไม้กระถางที่3นะคะ350 บาททับ3นี่นะคะสวยมากพี่น้องเอ๋ย
ขีดราคาเดิมก็เบอร์เดิมบ่อยไม่รู้
จ้ะ นี่
นะคะ
นะคะ พวกนี้จะไม่ได้มานะคะรอบหน้านะคะเพราะว่าลูกไม้นะอย่างที่บอกเลยมีอย่างละ1ต้น1 ต้นนะคะ
ลูกไม้ก็คือมีต้นเดียวในโลกที่เป็นไม้กลายมาจากนู่นนี่นั่นนะคะเนาะ
ใช่ค่ะอันนี้350 บาท ทับ4นะคะ ทับ4นี่ตัวนี้สวยเป็นใบกลมสีส้มๆนะคะ สวยมาก350 บาท ทับ5นะคะ เลิศมากตัวนี้ ตัวนี้ก็สวย350 บาททับ6ลูกไม้นะคะ เนี่ยสวยอันนี้ออกเป็นใบเหลืองเหลืองส้มๆนะคะสวย350 บาททับ6นะคะ ต่อมา ตัวนี้ติดมา กระถางสุดท้ายแล้วนะคะเศรษฐีจอมทอง250 บาทจ้า 250 บาทนะคะใครชอบรีบโทรมานะคะสีสวยมากฟอร์มสวยนะคะแล้วดูใบไม่มีร่วงเลยนะคะไม้ตัวนี้แข็งแรงมากนะคะ
ไม่มีตำหนิเลย ใช่
ต่อมา ลูกไม้นะคะ350 บาท ทับเท่าไหร่แล้ว ทับ
ทับ6
6นะคะอันนี้สวยนะคะตัวนี้เป็นไม้กลายมาจากเติมเงินนะคะตัวนี้เนี่ยเป็นใบยาวๆแบบเนี้ยสวยเลยนะคะ ตัวนี้350 บาททับ7นะคะ สวยสะโพกกว้างนะคะสะโพกกว้างนะคะใบยาว อ่ะกระถางสุดท้ายนะคะกระถางที่ 8นะคะ
ลูกไม้กระถางสุดท้ายนะคะ กระถางที่8นะคะ
350 บาททับ8นะคะ
อ่ะตั้งขึ้นอ้วน
นี่ อันนี้จะบอกว่าเป็นตัวที่แบบลดราคาให้ลูกค้าทุกกระถางเลยนะคะ
จ้ะ ได้ไปก็คือคุ้มมากนะคะ
ค่ะ
หมดยัง
หมดแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้หมดแล้วนะคะ
ต้นนั่นล่ะ
ตัวนี้ไม่สวยไม่ขายหรอก
อ่ะไม่สวยก็คือไม่ขายนะคะ
นะคะก็
ต่อมาไปตรงนี้
ใครที่ชมคลิปตลอดก็จะเห็นแหละว่าก็จะเป็นคนแบบนี้นะคะไม่สวยไม่ขาย นะคะ ต่อมา อันนี้หลุดจองเหมือนกันนะคะหลุดจองใครจะเอาน้องไปดูแลนะคะต่างหูชาววังนะคะให้ไป250 บาทนะคะ มีกระถางเดียวเด้อ ต่อมา อันนี้2กิ่งนะคะ
สองต้น
2กิ่งในกระถาง2ต้นในกระถางนะคะ ท่าพระนะคะท่าพระเอาไป250 บาท
ถ้าพระหรือบางพระ
ท่าพระ
อ๋อ
250 บาทจ้า
250 บาทนะคะสำหรับเศรษฐีท่าพระนะคะได้2ต้นเลยนะคะไปปลูกเป็นฟอร์มกอสวยๆเลยนะคะ
สวยๆแบบนี้ ต่อมา
ท่าฉลอม
อันนี้สวยจังเลยอ่ะท่าฉลอมนะคะ
เล็กหน่อยแต่ว่าเป็นฟอร์มกอนะคะเป็นหุ้มแบบนี้นะคะตัวนี้เป็นไม้ตัวช้านะคะต้อง
นี่ จิ๋วแต่แจ๋วนะคะบอกเลย อันนี้ให้ไป
แจ้งก่อนนะคะ
280 บาทนะคะ
280 บาทลดจาก350นะจ๊ะ
350จ้ะ อันนี้ ขอเอาใบเสียทิ้ง1ใบนะคะ อันนี้เพชรพังงานะคะเพชรพังงาเอาไป250 250นะคะเป็นฟอร์มกอ นี่ลดจาก350เหมือนกันนะคะตัวนี้ ต่อมา เพชรมงคล
โอ้อันนี้สวย
อันนี้เพชรมงคลสวยมากนะคะใช้คำว่ามากมากแบบตะโกนนะคะเป็นสีแดงสดนะคะเพชรพังงาก็อันนี้ให้ไป350ละบาทละกันเนาะ มีอยู่กระถางเดียวนะคะสำหรับเพชรพังงาฟอร์ม ก็สวยๆแบบนี้นะคะแล้วก็เป็นสีแดงสดจึ้งนะคะตัวนี้เชียร์ขาดใจ นะคะ ต่อมา น้องคนนี้ แก้วโกเมนนะคะแก้วโกเมน อันนี้ให้ไป 320 ทับ1มีอยู่หนึ่งกระถางแหละ <laughs> ทับหนึ่งทำไมไม่รู้นะคะ สวยมากเนี่ย สีเขาก็คือเป็นแบบแดงออร่ามากนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นงานสามกิ่งนะคะ เป็นทรงพุ่มนะคะอ่ะใครชอบก็รีบโทรมานะคะ มีอยู่กระถางเดียวเนาะนี่ซื้อคู่กันได้
อุ๊ย
ต่อมาตัวนี้
ตัวนี้
ตัวเงินนะคะ ตัวเงินเป็นไม้ที่ขายดีมากเอาจริงนะ เอามาทีไรหมดทุกรอบนะคะสำหรับตัวเงินนะคะ อันนี้ก็ให้ไป280นะคะ280 บาท ทับหนึ่ง อันนี้มีจำนวน3กระถาง อันนี้280 บาททับสอง คือสวยไม่ไหว280 บาททับสาม
ตัวเงินนะคะ
สวยนะ
หลับตาเลือกเลยค่ะ สวยทุกกระถางค่ะ
จริง อันนี้เรื่องจริงนะคะ
อ่ะนะคะไป
ต่อมาตัวนี้ อะไรนะ จำชื่อไม่ได้อ่ะ สีสง่า
มี
อ่ะ สีสง่าตัวนี้เป็นงาน3ต้นนะคะ นี่กิ่งแต่งมาเพียบเลยนะคะ อันนี้ก็ให้ไป250นะคะ
กัดสีสวยมากนะคะ
ใช่ค่ะ มีอยู่กระถางเดียวนะคะ จะมีตัวนี้แล้วก็ตัวกลายเนาะ อ่ะ สวยจริงๆ
ออกสีชมพูหวานๆนะคะ
เริ่มเนี่ย ต่อมา อันนี้คือปังไม่ไหว นะคะ แก้วเพทายนะคะ แก้วเพทายก็ให้ไป300 บาท
จากปกติ
ค่ะ
450 นะคะ
300 บาททับหนึ่ง
ลดไป 150 บาทจ้ะ แก้วเพทายนะคะ
นี่แก้วเพทาย กระถางที่2นะคะ ตัวนี้ขอ320นะคะ อันนี้ไซส์ใหญ่
320 บาทนะคะ แก้วเพทายกระถางที่2นะคะ
ใช่ อันนี้จะเป็นพุ่มใหญ่นะคะ สีน้องก็จะแดงสดเลย
โอ้โห
สวยมาก
สีสันสดใสนะคะ สวยสดงดงามมากนะคะ
ต่อมา ตัวนี้ Pink Lady นะคะ Pink Lady อันนี้ก็ ให้ไป320 บาทเหมือนกันนะคะ320 บาททับหนึ่ง
Pink Lady นะคะเป็นช่อกุหลาบเลยนะคะ
นะคะ
320 บาทนะคะ มีแค่2กระถางนะคะ
นี่อันนี้กระถางที่ 2 นะคะ
หมดแล้วก็คือหมดเลยนะคะ Pink Lady
320 บาททับ2นะคะ ต่อมา ตัวนี้ กันแล้วกันนำโชค นำโชคตัวนี้ให้200 บาท นี่
เศรษฐีนำโชคนะคะ 200 บาทนะคะ
ใช่ค่ะ
กระถาง8นิ้วนะคะ
อันนี้ก็
นำโชค
นำโชคอันนี้ให้250นะคะ
จ้ะ
กระถางที่2นะคะ ต่อมา
ราศีเมษ
ราศีเมษนะคะ ใครที่เกิดราศีเมษนะคะ เอาน้องไปดูแลได้นะจ๊ะ สีส้มสวยมากนะคะ
มีแล้วมีอีกได้นะคะ
อันนี้ก็
ซื้อไปวางคู่กันก็จะสวยๆเหมือนกันเลยนะคะ
อันนี้เป็นทรงกอนะคะ อันนี้ก็ให้ไป
ฟอร์มกอ 3กิ่งนะคะ
280 บาทนะคะ280 บาท
ใครที่ แบบว่า ไปซื้อตามตลาดนะคะ ไปดูได้เลยว่าจะไม่ค่อยมีต้นไม้ที่เป็นฟอร์มกอแบบของกิฟเลือกมาให้แบบนี้ ส่วนมากนะคะ ตามตลาดจะมีเป็นไม้ที่เป็นกิ่งเดียวๆนะคะ ลองดูได้เลยนะคะ ลองไปดูแล้วก็ลองมาเปรียบเทียบกับต้นไม้ของกิฟด้วยก็ได้นะคะเนาะ
ต่อมา ราศีเมษมี3กระถางนะคะ เดี๋ยวแอนวนไปให้เนาะ
มงกุฎเพชร
ต่อมาตัวนี้มงกุฎเพชรนะคะ
อันนี้ให้250ก็พอ
250 บาททับ1ลดราคาจาก 350นะคะ
มี3 กิ่ง 3กิ่ง4กิ่งนะคะ
ใช่
แต่ต้นจะเล็กหน่อย
ต่อมา กระถางที่2นะคะ
อันนี้ 280
อันนี้ 280 บาททับ2นะคะ
สวยเนาะมงกุฎเพชรดู
สวย สวยมาก
มีเสน่ห์อะค่ะ
ใช่ ก็อันนี้ บุษรินตัวนี้เป็นตัวกลายนะคะ ปกติบุษรินเขาจะเป็นสีแดงใบใหญ่ๆเนาะแต่อันนี้ก็คือใบเขาไม่ใหญ่เท่าไหร่แล้วก็เขาจะออกเป็นสีชมพูบานเย็นนะคะ แล้วก็ออกเป็นสีดำๆจริงๆจะบอกว่าไม้สีนี้ <laughs> เป็นไม้ที่ทำยากนะพวกไม้สีดำอย่างเงี้ยทำยากนะคะ อันนี้ก็ให้ไป250 บาทนะคะ อีกกระถางเดียวนะจ๊ะ ต่อมาอุ้ยใหญ่มาก ใหญ่นะคะใหญ่สมชื่อนะคะเศรษฐีหาดใหญ่นะคะอันนี้ก็ให้ไป280นะคะต้นใหญ่
เศรษฐีหาดใหญ่ฟอร์มกอเบลเลอร์บล่านะคะ เอาไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะ แค่ 280 บาทเท่านั้นเองนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อยากได้ของแถมนะคะซื้อให้ครบ5กระถางนะคะเนาะ
280บาท ต่อมา ตัวนี้ก็ต้นใหญ่นะคะอันนี้ก็ให้ไป250เนาะเพราะว่าน้องเป็นกิ่งเดียวนะคะ250ใครอยากได้หลายกิ่งก็280ไปนะคะใครอยากได้กิ่งเดียวแต่ว่าสีสวยใบใหญ่นะคะก็ต้นนี้ไปนะคะ250
ใช่
บาทจ้า
แต่ก็มีกิ่งเล็กกำลังจะขึ้นมาอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ กิ่งก็เยอะอยู่ ต่อมาเศรษฐีหาดใหญ่นะคะกระถางที่
กระถางที่ 3
3นะคะ เอาไป250 บาท เหรอ
งามมากอ่ะ
<laughs> บอกไปแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร
บอกราคาไปแล้วอ่ะไม่เป็นไรนะคะกิ่งเยอะมากสวยด้วยนะคะใครโทรมาก่อนได้เลือกก่อนนะคะอันนี้เน้นย้ำนะคะ
โทรก่อนเลือกก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปลงคลิปปุ๊บนะคะ ถ้าคลิป แจ้งเตือนปั๊บนะคะรีบกดเข้าไปดูเลยนะคะเนาะ
ที่ถูก ต่อมาตัวนี้อารีนะคะ น้องอารี อันนี้ก็เป็นไม้ที่
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอันนี้อารีนะคะ
ขายดีมากนะคะ
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งไว้เลยนะคะ เวลาคลิปลงคลิปใหม่จะแจ้งเตือนนะคะ แล้วเราจะได้เข้ามาเลือกต้นไม้สวยๆก่อนนะคะ เข้ามาแบบ เลือกเอาเลยนะคะ อันนี้อารีนะคะ เท่าไหร่อ้วน
น้องอารีให้ไปวันนี้ให้ไป280
280 บาทนะคะ
ทับ1
อารี 3กิ่งใหญ่ๆนะคะ
ลดราคาจาก 350นะคะ
ใช่นะคะ
มีอยู่2กระถางนะจ๊ะอารีหมดแล้วนะคะ
จะบอกว่าลูกค้าถ้าซื้อคลิปนี้คือคุ้มมากนะคะเนาะต้นไม้กิฟแบบว่า
280/2
คือจริงๆอ่ะทางสวนเขาพูดอย่างนี้นะคะเขาบอกว่าต้นไม้ที่ผู้คุณเลือกไปอ่ะจริงๆอ่ะผมจะต้องเปลี่ยนเป็นกระถาง25 นิ้วแล้วขายอีกราคาหนึ่งแล้ว แต่ว่ารอบนี้ผมให้คุณรอบสุดท้ายแล้วนะ ที่เป็นไม้ฟอร์มกอแบบนี้ รอบหน้านะคะ
ใช่
รอบหน้านะ ผมขอรบกวน ลูกค้าเลือกแบบ
กิ่งเดียว
กิ่งเดียว นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือคลิปนี้นะคะ จะบอกว่าคุ้มค่ามากนะคะ เลือกเลย
อ่ะ ต่อมาอู้ตัวนี้สีเริ่มออกสวยมาก อันนี้เพชรพังงานะคะ เพชรพังงาขอ280 บาทพอนะคะลดราคาจาก350นะคะ280
ค่ะ
บาททับ2นะคะ เพชรพังงา สวยมากๆ แล้วก็เป็นต้นใหญ่ด้วยนะคะ ได้ไปเปลี่ยนกระถางให้น้องได้เลยนะคะ เพราะว่ารากก็แน่นมากนะจ๊ะ ต่อมาตัวนี้ไม้ขายดี ขายดีตลอดกาลนะคะ ตัวนี้ อะไร ลืมชื่อ งามเจริญนะคะ งามเจริญ สีสวยๆแดงๆแบบนี้นะคะ ให้ไป250 บาทนะคะ ราคาแบบเลิศมากนะคะ ทุกคน นี่จ้ะ
ต้นไม้ของกิฟนะคะ แต่ละต้นนะ ประมาณสูงประมาณ80 เซนนะว่าจากปากกระถางนะคะ ถึงปลายยอดนะคะ ถามว่าเล็กไหมไม่เล็กเลยนะคะ
มันธนา250 บาทจ้า
ดูความแตกกิ่งของเขา
นะคะ ตัวนี้ไม้แข็งแรงมากนะคะ
คือ 1 2 3 4 5 6 7 7กิ่งอะ
จ้ะ
มันธนานะคะ
ต่อมา ตัวนี้ ราศีเมษนะคะ280 280/2นะคะ ตัวนี้เป็นฟอร์มกอนะคะ
ราศีเมษต้นนี้สวยค่ะ
สวยสวยทุกกระถางนะเอาจริงนะคะ มี3กระถางก็คือไม่เหมือนกันทั้ง3เลย <laughs> แตกต่างกันนะคะอ่ะอันนี้กระถางที่3นะคะ280 บาททับ3จ้า ค่ะ ต่อมากระถางสุดท้ายนะคะ ของโกศลวันนี้นะคะ ตัวนี้ คุณน้องคนนี้เขากลายนะคะ แก้วก้าวกลายนะคะ อันนี้ก็ให้ไป280แหละ
แก้วก้าวไกลนะคะ280 บาทจ้ะสวยๆใบใหญ่ๆเลยนะคะ
ใบใหญ่สีสวย สีแดงสดนะจ๊ะตัวนี้
เวลา เราไปเปลี่ยนกระถางนะคะ แล้วก็เติมปุ๋ยให้น้องใบเขาจะใหญ่กว่านี้อีก แล้
ใช่
วจะเก๋กว่านี้อีกเพราะว่าต้นนี้มันมีอยู่ที่สวนต้นหนึ่งนะคะ
ใช่
ไม้มีอยู่ในสวนไม่ได้เยอะนะคะ แล้วก็ไม่มีจำนวนด้วย แต่ว่าคือเห็นสวนเขาทำแล้วมันสวยดีกิ๊บก็เลยเอามาลองเอามาแค่หนึ่งกระถางนะคะ
ใช่ จริงๆเขาเป็นสีแดงสดนะเนี่ยพี่กิฟซูมมาให้ดูหน่อยได้ไหมอะ
ใช่ สีแดงสดค่ะ สวยมากๆนะคะ
ใช่ สวยมาก
แล้วคือใบเขาจะใหญ่กว่านี้อีก แล้วจะสวยกว่านี้อีกเยอะมากนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคค่ะนะคะ คลิปโกศลก็จะมีประมาณนี้นะคะเนาะลดแลกแจกแถมกันเยอะมากนะคะลดกระจายแถมกระจายนะคะเนาะเพราะฉะนั้นนะคะ ซื้อให้ได้ตามจำนวนนะคะ ถ้าอยากได้ของแถมก็คือ 5 กระถางซื้อ 5 แถม 1 นะคะ ปลายทางบวกเพิ่มแค่ 50 บาทนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ โปรโมชั่นนี้นะคะจัดถึงวันที่ 25 กันยายน 2566 นะคะ หมด ครบวันที่ 25 นะคะ ต้นไม้เหลือมากเหลือน้อยกิฟจะลบ 2 คลิปนี้ออกนะคะ เพราะว่าอันนี้คือกิฟเราลดมากเยอะมากจริงๆนะคะ ถ้าใครซื้อครบ 5 กระถางนะคะ ก็จะได้ส่วนลดไปตั้ง 500 บาท แล้วก็จะได้ของแถมไปอีกนะคะเนาะ ส่วนใครที่ซื้อ
ส่วนลดเยอะมาก
2-3 กระถางนะคะ ก็ กิฟก็ลดอยู่แล้วนะคะ ก็คือลดไปกระถางละ 100 บาทถึง 150 บาทเลยนะคะอ่ะโอเคค่ะ คลิปนี้นะคะกิฟก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกิฟไว้ด้วยนะคะเนาะกระดิ่งนะคะกิ้งกิ้งกิ้งนะคะ กด ไว้เลยนะคะ เวลาลงคลิปไปนะคะ จะได้เลือกต้นไม้สวยๆก่อนนะคะเนาะโอเคค่ะ ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ